สวัสดีครับ
สวัสดี
โอเคก็สำหรับวงต่อไปที่เราจะ react อ่าต้องพูดแบบชัดชัดถ้อยชัดคำเลยเนาะก็วงนี้ก็คือ
A
วง
B
บี
six
ซิก เย
เย้
ย่อมาจากอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ก็คือวงนี้อ่ะอ่ามีสมาชิกสี่คนก็มีคนที่มาจากวันวันสองใช่ไหมก็คืออูจินกับเดฮาวีอีกสองคนรู้จักไหม
แล้วก็ อีกสองคนเด็กเก่า วาย จี
อ่า
แล้วก็เด็กเก่าโปรดิวแหละ
อ่าโอเคก็คืออ่าจริงๆวงเนี้ยเดบิวต์มาได้ประมาณเกือบสองปีปะ
สองสามปีตั้งแต่ตั้งแต่วันวัน
อ่าประมาณนี้ เออเนาะประมาณสองปีประมาณเนี้ยนะทุกคนนะเราก็ไม่เคยแบบได้ดูเพลงของ
จบ ปี
AB6IX มากมายหมายถึงนี่นะหมายถึงตัวพี่นะ
นี่มาดูผ่าน
อ่าแต่ก็คืออยากอยากอยากดู
ๆเพราะชอบเดฮาวีอยู่แล้ว
เอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะทุกคนสำหรับ AB6IX เพลงใหม่ซึ่ง comeback มาได้ไม่นานชื่อเพลงว่า CHERry โอเค
เชอรี่ I'm cherry on top I'm cherry on top ตาตา
เดี๋ยว ใช่ดิ เอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปด Cherry on top Cherry on top
I'm cherry on top High school
Graduation AB6IX เออ
น่าร
อืมั
ก
โอ้อูจินผมแดง
เอออูจิน
หนังสือรวมรุ่นรวมญาติโอ้
เดฮาวีน่ารักมากเลยโอ้
น้องแบบมีความซีรีส์วายมาก
เหมาะกับการเป็นเป็นแฟนสาวมาก
เอออุ๊ยคนนี้น่าเหมือนคิมดงฮันเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
คนนี้น่ารักอ่ะ
เพลงมีความแบบยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์อีกแล้ว
เออ
อ่า
You are my cherry คุณคือ cherry
CHERRY on Top <laughs> จริงๆด้วย CHERRY on Top จริงด้วยเออ
กระโดด
เออน้องกระโดดอ่ะน้องอูจินกระโดดอ่ะเมื่อกี้
อุ้ยปากจูเลยเมื่อกี้น่ารัก
อ่าอันนี้คือปิดปิดห้างเปล่าปิดห้างถ่าย
อืม ใช่
น้องคนนี้หน้าเหมือนใครวะ
ชื่อร้านเบเกอรี่เนาะ
ก็เป็นเหมือนคล้ายๆร้านเบอร์เกอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อืมเบอร์เกอร์เบเกอรี่โอ
เออ โอ้ เลิศอ่าเพลงนี้โฆษณาแบบหลายอันมาก แว่นตาเอยร้านอ่าแฮมเบอร์เกอร์เอย
ชุดเหลืองเหมาะมากหล่อมากชุดเหลืองใส่แล้วหล่อมาก
อืม เป็นเวฟเลยเมื่อกี้
หนึ่งสองสามเนี่ยหล่อมาก
สวยไปไหนลูก
คือถ้าสมมติมีนางเอกอะสวยกว่านางเอกอีก
โอ้โรลเลอร์เบดมีความดิสโก้เบาๆ ไม่เบาแล้วแหละ อืม มาขนาดนี้
โอ้
เออ
แปดจูเสร็จแล้วครับ
คืออะไรอ่ะ หมวกเหรอ
อัน
เมื่อกี้
โรลเลอร์เบด
ใช่ไหม มองไม่ค่อย มันเร็วมากเลยเมื่อกี้ โยโยโยเย่
Yeah นี่โรลเลอร์เบดจริงๆไป
โอ้ มีเปลี่ยนคีย์ด้วย เออ Cherry on top Cherry on top เออโรลเลอร์เบดอืม
เออ
แต่ชุดมีความอาเซียเนาะ หลากสี หน้าเหมือนคิมยงฮันเลยอะโอ้โห
เออสวยมาก
คือแบบ inner ห้าสี่สามสอง จบแล้วกับ AB6IX Cherry Cherry on top Cherry on top เฮ้ย ตอนแรกก็ไม่คิดว่า เฮ้ย ที่มันร้องอ่ะ คือมันเป็นเพลงของอะไรนะ
The Unit
The Unit เนาะก็ไม่คิดว่ามันจะมี
ตอน
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีในเพลงด้วย Cherry on top Cherry on top เออ
You must top You must top
เฉยเลยว่ะ งงมาก เออ เนาะ ก็เพลงก็เป็นสไตล์แบบว่า
นักเรียนละน่ารักใสๆฟังสบายฟังฟังสบาย
เออน่ารักใสๆ เออ มีความแบบว่ายุค แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็มีความแบบผสมดิสโก้
ดิสโก้
เข้าไป แล้วก็แนวเพลงก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละ น่ารักน่ารัก เออ แล้วก็ อ่า ก็ใช้ห้างได้คุ้มค่า มีทั้งลานโบว์ลิ่งเอ่ย ร้านแฮมเบอร์เกอร์เอ่ย หรือว่าจะเป็น
บันไดเลื่อนเอ
บันได่เลื่อนเอ่ย
ย
ก็คุ้มค่าเหลือเกินนะ ทุกคนนะ สำหรับนี่ว่าถ้าเต้นก็น่ารักดีอ่ะ
You must share your top เดอเดอเดอ
เออ เออ เออพระท่อนฮุกก็หน้าท่อนฮุกก็น่ารัก
เดอเดอเดอ
อืม
และก็
แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นท่าท่าเต้นแบบเต็มๆเยอะ เพราะเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากที่ตัดไปแบบว่า เป็นแบบเป็นช็อตๆมากกว่าเนาะ เออ เพลงก็น่ารักดี
ดาวีสวยมาก
สวย <laughs> เดวีสวย อูจินน่ะ ดูล่ำขึ้นน่ะ
ใช
ดูล่ำขึ้น
่
ก็คือมาหลายแนว เอ บี ซี ก็มามาหลายแนวจริงก็พอมานี้ก็ดูดูจะเบาแต่มันก็ดูเบาที่มันก็น่ารักพอดีพอดีเนาะโอเคเนาะอ่ะเราก็ชอบหลายฉากอยู่สรุปอันนั้นก็ไอไอที่มันเวียนหัวน่ะที่เป็นช็อตไดฮาวีอ่ะฉันมองเป็นหมวกสรุปเป็นอะไรนะโรลเลอร์เบด
โรลเลอร์เบดใช่
อ่าเป็นโรลเลอร์เบดเนาะตอนแรกก็มองอะไรวะ <laughs> คือแบบงงมากคือภาพก็ตัดไปเร็วเวอร์เนาะทุกคนเนาะเออแต่ก็คอนเซปต์เขาก็มาแบบชัดเจน CHERRY
CHERRY
น้ำกระป๋อง CHERRY
คุณคือ CHERRY ไง
เออคุณ <laughs> เนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู <laughs> performance กันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ เอ บี ซี
น่ารัก
เออ
อ๋อคนไหนนักอันนี้อ๋ออ๋อไม่ใส่แมสเหรอ
ไม่ใส่แมสคือนักร้อง
เออมีสองคน
เอ อ แบลแบลใสๆ เออ ได้เห็นท่าเต้นแบบเต็มๆละป้าท่าเต้นเขาก็ยังยากเหมือนเดิมเนาะ เอ บี ซี นี่เยอะเหมือนเดิม
มันไม่ได้ยากแต่มันเยอะ
เออ มันเยอะ โอ้โห บล็อกกง blocking
เปลี่ยนทุกจังหวะ
ปกติเขาจะขึ้นชื่อเรื่องความซับซ้อนของท่าเต้นอยู่แล้ว นี่ขนาดดูผ่านๆนะนะ หลายๆเพลงที่ผ่านมา เออ
มีอันนี้ด้วยป้าย
เออ ชุบเข้าไปลูก เออ สาวสะบัดมาก สวยมาก I love โอ้ฉันชอบความแบบท่าเต้นแบ่งกันอะขานี่คือต้องเต้นแบบคนละท่ากันเลยนะ
อ๋อ
อืมท่าเต้นแบ่งกันเยอะดีเนาะ
เออ
นุ่มนิ่มมากเลยอะเดเวีย เยอะเนาะ ความเยอะของเขา ทุกเพลงเลยอะ เอ บี ซี อะ เห็นไหมเออ โอ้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 เออเออเออเลิศนะเมื่อกี้ คือเสื้อก็เด่นอยู่แล้ว ผมก็เด่นเด่นอีก
ดีนะไม่ใส่สีชมพูมาอีก
โอ้ นาฬิกาเหรอ ไอ้ข้างล่าง backup เหรอ
อ๋อเออใช่ใช่
อ๋อ backup กับนักร้อง อ๋อไม่ใช่ backup สองคนเลย เออ
เดวิดเต้นอะไรก็น่ารักอ่ะ
น้องดูนุ่มนิ่ม เห็นไหม ขาเขินเขาไม่เหมือนกันเลย เก็บจังหวะมากเพลงเนี้ย
อ่า
น่ารัก
เออ
เออ เออโยโยโย
โอ เอ
เออเออโอ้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 
เขาบอกให้ร้องตาม เย้
เวฟหันหน้า เวฟหันหน้าเลยเมื่อกี้ เอออูจิน เออ
อืม
โอเคอ๋อมันเป็นโอเคเหรอ
โอเคใช่โอเค
โอเคงี้นะใช่ไหม เออ ใช่ไหมแล้วก็ไปราชินีตั้งนานแล้วก็ไปอย่างนี้นะสรุปเป็นโอเคเนาะโอเคก็จบไปแล้วสำหรับ Dance Practice ของ AB6IX CHERRY นะฮะก็สำหรับนี่นี่วัดความเยอะ ก็ยังเหมือนเดิม
แต่มันแต่มันก็มีท่าซ้ำ
ใช่
เยอะอยู่
มันก็เยอะอ่ะมันขาเขอการเก็บจังหวะด้วยด้วยด้วยของอ่ะกราฟเพลงมันค่อนข้างเร็ว เร็วแบบเร็วมากๆเห็นการเปลี่ยนบล็อกของเขาไหมคือแบบโอ้โห หลายช็อตเหลือเกินแล้วท่าก็
ขา ขาพักเสร็จปั๊บมือ
เออ
ต่อ
ถ้าเต้นก็มีความแบบเป็นเป็นฮิปฮอปเออเยอะอยู่แต่ว่าแนวเพลงก็จะเป็นแบบดิสโก้
น่ารักเออ
<laughs> น่ารักก็ถือว่าโอเคฉันชอบอีท่านั้นอะ แอนซ้ายแอนขวาแอน <laughs> ที่มันเป็นอย่างเงี้ยแอะแอะอย่างเงี้ยเออ แล้วก็แบบท่อนฮุกก็น่ารักดีอ่ะจะชอบท่อนนี้ใช่ไหม
ใช่
เออท่อนฮุกน่ารักดีเพลงนี้อะแขนเหมือนกันนะแต่ขาไม่เหมือนกันเลยที่แต่ละฝั่งอะเขาจะเต้นแบบสองสองเนี่ยแต่ขาไม่เหมือนกันเลย ถ้าใครจะคบถ้าใครถ้าใครจะ
ฝั่งนี้เต้นแบบหนึ่ง
cover นี่คืออย่าเต้นผิดนะถ้าเต้นผิดนี่คืออีกคนนึงดูไปเต้นผิดอันนี้
<laughs>
เออเนาะก็คือแบบมีความเยอะแล้วก็ไอ้ท่านั้นตอนแรกเราคิดว่าน้องอะเต้นไอ้ท่อนที่เป็นนาฬิกา
อ๋อที่ นาฬิกา
คล้ายๆนาฬิกาสรุปเป็น backup backup เต้นแล้วก็น้องเต้นสองคนเนาะแต่เขาเปลี่ยนบล็อกกันเยอะมากเปลี่ยนท่าหนึ่งไปท่าหนึ่งแล้วไอ้อันหนึ่งที่ชอบหัน
แบ็คอัพเต้น
wave
อ๋อ
เป็นแถววีอย่างเงี้ยแล้วหันเป็น wave เก็บจังหวะเก็บจังหวะดนตรีเวอร์ตึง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  เนาะโอเคเนาะเออแต่ก็ถือว่า เพลงก็ไม่ได้ท่าเต้นก็ไม่ได้ยากมากแต่เยอะเฉย ถ้าเทียบกับเพลงก่อนๆก็คือตายกันพอดีเพลงก่อนๆเต้นหนักนะก่อนๆฉันที่ดูฉันดูอะเต้นหนักนะถ้าเต้น AB6IX คือเป็นอะไรที่หนักและเยอะ แต่เนี้ยก็คือมีความเยอะแล้วก็ความแบบพอดีน่ารักสดใส ก็ถือว่าได้เนาะเดฮวีก็คือสวยมากลูกเต้นอะไรก็ดูแบบสวยจะบิดองบิดเอวก็ดูสวย น่าจะโอเค
หยุดมองน้องไม่ได้เลยอะ
ใช่ปะ
ใช่
ใช่ปะน้องดูนุ่มนิ่มอ่ะดูแบบน่าทะนุถนอมอะไรอย่างงี้ <laughs> ทนุถนอมจริงไหมเนี่ย โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้พอหอมปากคอแล้ว คนนี้เขาก็ฟินแล้วกับแบร์ฮาวีนะ โอเคนะสำหรับ AB6IX ก็ฝากด้วยนะทุกคนก็อ่าน้องก็เดบิวต์เดบิวต์แล้ว น้องก็เดบิวต์มาได้สักพักแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยสี่คนเออให้น้องได้แบบ mass ยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้วันวันก็หลายคนก็เติบโตในงานในเส้นทางของตัวเองค่อนข้างเยอะ ทั้งออกเดี่ยวออกกลุ่มเป็นทางแดเนียลก็เป็น
พิธีกรอะไร
ทางแดเนียลนี่ก็ถือว่าฮอตมาก
ใช่
เป็น ซี อี โอ เป็นทั้งนักร้อง
พิธีกร
เยอะแยะ
เออ
อืมก็ฝากด้วยสำหรับ AB6IX นะ โอเคก็
กับเพลง
CHERry ห้าหกเจ็ดแปด Cherry on top Cherry on top ไปแล้วจ้า โอเค bye bye ทุกคน อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า